แต่ละวันก็สรรหาครับ คิดอยู่ไม่เป็นสุขครับ วันนี้อยากกินตำมาม่าก็เลยเอามาม่ามาเลยสามห่อนะครับ เอามาลวกในน้ำร้อนกับผักกะหล่ำครับ ใส่ผักกะหล่ำเยอะๆ แบบนี้อร่อยทุกคนครับ ลวกแบบสามห่อจุกๆ กันไปเลยครับ การลวกเส้นมาม่าแล้วแต่ความชอบเนาะ บางคนชอบสุกมากสุกน้อย หรือบางคนชอบแบบนิ่มๆ นะครับ สำหรับผมเนี่ยจะชอบแบบไม่ต้องนิ่มมากครับ หลังจากที่ลวกเสร็จแล้วทุกคนครับ ก็มากรองนะครับ เอาน้ำออก เอาแค่เส้นกับผักแค่นั้นนะ เน้นย้ำว่าใส่ผักเยอะๆ มันอร่อย ลองไปทำดูนะครับ เราจะมาตำมาม่ากัน ก็ตำพริกปกติเหมือนเราทำส้มตำเลยครับ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ลงไปตามชอบนะครับ อันนี้จะใส่กระเทียมหรือไม่ใส่ก็ได้ สูตรผมพอดีเครื่องไม่ครบ ก็ตำๆ ไป เรากินเองนะครับ ใส่ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นน้ำปลาร้านะครับ ใส่ปริมาณที่กะว่าเราชอบนั่นแหละ ชอบเค็มมากเค็มน้อยนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้อีกอย่างก็เป็นน้ำปลานะครับ ซิดลงไปเลยทุกคนครับ ชอบนัวน้อยนัวลึกนะครับ ซิดลงไปเลย ถ้าชอบนัวมากก็ซิดลงไปเยอะๆ นะครับ แล้วก็เป็นมะนาว อันนี้จะเป็นมะนาวสดแบบคั้นนะครับ รสชาติมันจะเปรี้ยวปกติเหมือนที่เราบีบออกจากผลเลยครับ ไม่มีรสขมนะ อันนี้ผมติดใจนะครับ สั่งมาทานหลายรอบแล้วก็ขาดไม่ได้น้ำตาลครับ ถ้าแบบชอบหวานตัดขาก็ใส่ลงไปเยอะๆ แต่ถ้าไม่ชอบหวานก็ใส่ลงน้อยๆ ก็พอนะครับ ใส่ตามเราชอบ ชอบหวานมากหวานน้อย เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะ สูตรนี้ไม่มีการฟิกครับ เพราะว่าเราทำกินกันเอง และขาดไม่ได้ก็จะเป็นบักเหล่นหรือว่ามะเขือเครือนะครับ ใส่ลงไปเลย วันนี้จะใส่ไปทั้งหมด 3 ลูกครับ เรื่องความสวยความงามของการหั่น อันนี้แล้วแต่ศิลปะของใครของมันนะครับ อันนี้บอกกันไม่ได้ แล้วก็ทำการยั้วให้เครื่องมันเข้ากันครับ พอยั้วเสร็จแล้วอยากรู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย ก่อนอื่นเราก็ต้องชิมกันก่อน เพราะว่าเราไม่ได้ฝีมืออาชีพขนาดนั้นนะครับ ถ้ามันไม่ได้เครื่องก็ต้องปรุงเพิ่มครับ ขาดหวานก็ต้องเติมน้ำตาลลงไปนะครับ หวานแบบตัดขาเททีครึ่งห่อ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ หัวหลกหัวหล่อนหัวร่วงกันเลยทีเดียว ผงชูรสใส่มากอร่อยมาก ใส่น้อยก็อร่อยเหมือนเดิม แล้วแต่ความชอบเหมือนเดิมนะครับ สูตรความอร่อยอันนี้มันอยู่ที่เราชอบมากกว่า ไม่เค็มก็เติมน้ำปลา จากนั้นใส่มาม่ากับผักลงไปครับ ไม่ได้มีการใส่หมูยอกุ้งหรือว่าหมูสับนะครับ เพราะว่างบไม่ถึงครับ กินแค่นี้พอครับ ยั้วให้มันเข้ากันนะครับ อันนี้เน้นว่ามาม่าเยอะๆ ผักเยอะๆ แค่นี้ก็อิ่มทุกคนครับ ยั้วไปเรื่อยๆ พอมันเริ่มเข้ากันแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างก็คือการ QC หรือว่าซิมรสชาตินั่นเองทุกคนครับ กลัวคนอื่นจะเห็นเราอาจจะเอามือป้องปากนิดนึงเพื่อเป็นมารยาทที่ดีครับ ส่วนหลังไมค์ก็ค่อยอีกว่านะ ซุบๆ ซาบๆ เข้าไปเลยครับ ยิ่งดูดแรงยิ่งอร่อยทุกคนครับ พอได้ที่แล้วก็ทำการควัดสากนะครับ เพื่อไม่ให้มันติดอยู่นะ แล้วก็ตักใส่ถาดเลยครับ ถาดใหญ่ๆ แบบนี้เลยครับ ถึงไม่มีกุ้งไม่มีหมูสับทุกคนครับ แต่บอกเลยว่ามันอร่อยเพราะความหิวนั่นเอง ไม่ได้ว่าอร่อยพิสดารจากคนอื่นนะ ความหิวนี่แหละมันทำให้กินได้ทุกอย่างนะครับ ที่มาของคำว่ากินช้างก็ไม่เหลือ กินเสือก็ไม่อิ่มนะครับ สำนวนโบราณเลยครับ ควัดลงไปให้หมดครับ ที่ติดครกอย่าให้เหลือครับ ตอนหิวนี่ต้องกินเยอะๆ แต่ว่าพอกินไปแล้วไม่หมดก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ สีสันหน้าตาดูใช้ได้นะ ใส่ผักกะหล่ำเยอะๆ นะครับ เน้นกินผักอร่อย ทุกคนลองเอาไปทำกินดูนะครับ เมนูง่ายๆ ครับ เหมือนกับเราตำส้มตำเส้นขนมจีนเลย บอกเลยว่าทีเด็ดจริงๆ ครับ อร่อยมากๆ ทำกินบ่อยครั้งนะครับ สีสันอย่างที่เห็นหน้าตาจัดจ้านนะทุกคน เอาช้อนส้อมตะกุยตะกุยแล้วก็ซวบเข้าแรงๆ เข้า บอกเลยว่ามันอร่อยจริงๆ ให้ทุกคนลองทายว่าจะกินหมดไหมถาดนี้นะครับ ทุกคนบอกว่าไม่ต้องทายให้ยาก ดูท่าแล้วน่าจะไม่เหลือนะครับ